สำหรับวันนี้นะครับจะเอาพัดลมไป ถวายที่วัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จากเงินเพื่อนๆนะครับที่ร่วมทำบุญกันเข้ามานะครับวันนี้ซื้อพัดลม ติด ครัวนะครับพอดีวัดสร้างโรงครัวใหม่8ตัวนะครับ เอาขึ้นรถไว้แล้วเดี๋ยวจะออกไปวัดกันแต่ว่าเดี๋ยวตักบาตร ที่หน้าบ้านก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราเอา พัดลมมาถวายวัดนะครับ
ศาสนา ถือว่าเฮาสร้างบารมีให้กับเจ้าของ เห็นคนสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีอนุโมทนานำ หรือเฮาจริงจังจริงใจ กับเจ้าของเด้ สร้างบารมีให้กับเจ้าของ แม่นเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เฮ็ดคุณงามความดี พระคุณเจ้าอนุโมทนานำแฮงๆ เฮ็ดคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง บ่ว่าเฮ็ดอยู่วัดอยู่บ้านอยู่ไสก็แล้วแต่ อนุโมทนานำ อันนี้เฮาเอาพัดลมมา ไว้ในโรงครัวจัก3ตัว4ตัวไว้ในศาลาเฮานำ ในเสา โรงเฮานำ แล้วก็สิบอกบุญแม่ออกบ้านเฮานำอยู่ในโบสถ์ เหลืออยู่4ตัว ใส่ฝาผนังละ2พอ ฝั่งนี้2ฝั่งนี้2มันสิหกนะ ผู้ใดจองซ่าเบิดก่อนเด้อพัดลมอยู่ในโบสถ์ นะ4ตัวเอาแค่4ตัว มันสิหลายโพด มันสิหกนะ จังใดก็ดีก็อนุโมทนากับอาทิตย์เฮานะ ผู้มีจิตใจบุญเป็นบุญ สร้างเป็นอริยทรัพย์ให้กับเจ้าของ อริยทรัพย์ ทรัพย์ภายในนะอาทิตย์นะทรัพย์ภายใน บ่ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายนอกเฮาหาได้ เฮามาเป็นอริยทรัพย์ภายในบัดนี้ มาฝังไว้ คือจังเพิ่นว่า ใส่หนี้เก่าให้เขากู้ยัดปากงูเห่าถิ่มลงเหวฝังดินไว้ อันนี้คือฝังดินไว้เด้อฝังดินไว้ในศาสนา ฝังดินไว้ในคุณงามความดี ในเป็นอริยทรัพย์ เชิญชวนญาติโยมเฮ็ดคุณงามความดี ทุกๆอย่างญาติโยมทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นบารมีกับเจ้าของ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะ เฮาก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่มันก็เฮ็ด ดูก็เฮ็ดขี้คร้านก็เฮ็ดนะญาติโยมเฮ็ดคุณงามความดีคืออย่างเพิ่นฝึกกรรมฐานคือกันเด้ ขี้คร้านก็เฮ็ดดูก็เฮ็ดนะชีวิตก็สิราบเรียบ บ่มีอุปสรรคอันใดทั้งหลายทั้งปวงจิต เย็นใจ คันมันเร่าร้อนมันบ่ดีดอกเด้ เร่าร้อนคือยังเฮาไปอยู่กับเสาไฟนี่ร้อนกันอยู่กับความเย็นช่วยๆโลดเด้ อานิสงส์มันก็สิประมาณนั้นนะ ชีวิตเฮาเย็นเรียบง่าย บ่มีอุปสรรคอันใดทั้งหลายทั้งปวง ราบเรียบคืออย่างแผ่นกระจกบ่ให้มีอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นพระคุณเจ้า ก็อนุโมทนา กับไอทิศกับสายบุญสายญาติธรรมที่เฮา บอกบุญมาก็ตลอดถึงพ่อญาติแม่โยมเฮาทุกๆคนที่มาร่วมกันเฮ็ดบุญเฮ็ด ทานกุศลคุณงามความดีให้กับเจ้าของก็ขอบุญจงรักษาเทวดาจงตามคุ้มครองให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุขบ่อยู่ร้อนนอนทุกข์ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ เอากรวดน้ำรับพร
วะติวะหาปุราปริปุเรนติทาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี